ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นหลังจากปฏิบัติการโจมตีทางอากาศตามคำสั่งประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกา ซึ่งใช้ทั้งเครื่องบิน เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ กันชิปเข้าโจมตีทิ้งระเบิดต่อเป้าหมายคือกลุ่มตาลิบันที่กำลัง เข้ายึดพื้นที่สำคัญสำคัญจังหวัดใหญ่ๆในอัฟกานิสถานตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทาง กองกำลังตาลิบันเนี่ยเข้ายึดพื้นที่ในเมืองหลายๆเมืองด้วยกันที่เป็นเมืองใหญ่เมืองสำคัญของอัฟกานิสถานไม่ว่าจะเป็นเชอร์เบอร์ฮันนะครับในอิมบอนแล้วก็ยังมี จอจันที่มีพรมแดนติดกับเติร์กมินิสถานซึ่งล่าสุดเนี่ยมีการเข้ายึดเมืองคุนรุสนะครับซึ่งเป็นเมืองใหญ่ที่สุดทางภาคตะวันออกของอัฟกานิสถานด้วยซึ่งในการโจมตีในครั้งนี้ก็ได้สร้างความเสียหายให้กับกลุ่มตาลิบันและเพื่อเป็นการสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินของอ่าคาบูนะครับแล้วก็ป้องกันประชาชนและพลเรือนที่กำลังมีการอพยพออกนอกพื้นที่ด้วยทางกลุ่มตาลิบันเองมีการเข้ายึดพื้นที่ในจังหวัดคุนดุสได้เกือบทั้งหมดทั้งศาลาว่าการเมืองคุนดุสกรมตำรวจหรือว่าจะเป็นเรือนจำศูนย์ราชการเกือบทั้งหมดนะครับจากยังคงมีการต่อสู้กันและก็พยายามจะเข้ายึดในส่วนของฐานทัพเมืองคุณเมืองคุนดุสนะครับแล้วก็ยังมีท่าอากาศยานเท่านั้นที่ยังทำการยึดไม่ได้ในครั้งนี้ปฏิบัติการ ทางอากาศในครั้งนี้เกิดขึ้นในเมืองใหญ่ๆทั่วทั้งอัฟกานิสถานนะครับหลังจากที่ ตาลิบันเองเนี่ยมีการ เสริมกำลังแล้วก็เข้ายึดพื้นที่ต่างๆทั่วอัฟกานิสถานซึ่งทางสมาชิกสภาเมืองคุนดุสได้แถลงนะครับว่าหลังจากที่มีปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในครั้งนี้กลุ่มตาลิบันเองได้รับความเสียหายอย่างหนักทั้งในส่วนของยานยนต์ยานยนต์ยานยนต์ทางการใช้ทางทหารเกือบหนึ่งร้อยคัน นอกจากนี้กองกำลังติดอาวุธของตาลิบันยังเสียชีวิตกว่าสองร้อยคนด้วยนะครับทั้งรวมถึงอาคารแล้วก็ในส่วนของคลังเก็บอาวุธของกลุ่มตาลิบันเองในหลายพื้นที่ก็มีการถูกโจมตีด้วยแต่อย่างไรก็ตามนี่เป็นถ้อยแถลงของฝั่งทางด้านของคาบูนะครับอย่างของตาลิบันเองยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลในส่วนนี้ตลอดสัปดาห์ก็เรียกว่าทางอัฟกานิสถานเนี่ยดูเดือดกันขึ้นมาอีกครั้งเมื่อมีการ เข้ายึดพื้นที่สำคัญสำคัญทั่วอัฟกานิสถานโดยเฉพาะจังหวัดใหญ่ๆด้วยนี่เป็นการ ปฏิบัติการครั้งแรกเลยนะครับหลังจากที่ทหารอเมริกันเนี่ยมีการถอนทหารออกไปจากพื้นที่อัฟกานิสถานนะครับ